ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 28 มีนาคมพศ 2566 นะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยยามเย็นๆนะคะ หลังจากหายไป1วันเมื่อวานนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเมื่อวานแอดก็ไปเชียร์กีฬาทั้งวันเลยนะคะ วันนี้เมื่อเช้าก็ไปตั้งแต่7โมงนะคะ เพราะว่าต้องไปเดินขบวนพาเหรดนะคะ แล้วก็ไปเต้นอาราบิกให้กับกีฬาตำบลนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ พอมาถึงบ้านปุ๊บแอดก็รีบอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เพราะว่า งวดนี้นะคะแอดก็ฝันดีนะคะ ท่านผู้ชมเนาะก็เลยอดใจไม่ไหวที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ท่านผู้ชมก่อนที่จะมาเล่าความฝันนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็มานั่งอยู่ที่คอกหมูเหมือนเช่นเคยนะคะ เพราะว่าแอดก็จะนอนเล่นตรงนี้ประจำนะคะ กับลูกหมูนะคะ ลูกหมูอยู่ด้านหลังนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าได้เลี้ยงหมูแล้วก็หลงรักอาชีพเลี้ยงหมูเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็สำหรับความฝันนะคะ ก็เพิ่งฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ เมื่อคืนแอดก็ฝันเห็นพ่อนะคะ พ่อที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็ฝันเห็นท่านนะคะ ฝันว่าแอดได้เดินไปไหนไม่รู้สองคนกับพี่สาวนะคะ เพราะว่าแอดก็จะไปไหนมาไหนกับพี่สาวประจำนะคะ แต่ก็ในความฝันก็เห็น ไปกับพี่สาวเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมไปสองคนนะคะ ทีนี้เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไปเจอพ่อแต่ไกลนะคะ มองแต่ไกลๆก็เห็นพ่อนะคะ ทีนี้แอดจำได้ว่าพ่อแกเสียแล้วนะคะ เพราะว่าแอดก็กลัวผีนะคะ แอดก็เลยตกใจวิ่งหนีนะคะ วิ่งหนีพ่อนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ พอวิ่งมาได้สักพักหนึ่งนะคะ พ่อก็วิ่งมาตามนะคะ ทีนี้พ่อก็เรียกนะคะ เรียกว่าละอองละอองไปไหนพ่อเองพ่อเอง ทีนี้พ่อจะเรียกประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ทีนี้พ่อบอกว่าไม่ต้องกลัวพ่อเอง พ่อบอกประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอแอดได้ยินเสียงพ่อพูดแบบนั้นนะคะ ทีนี้ในความฝันนะคะแอดก็พูด ในความฝันว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปในความฝันก็จะพูดประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแอดกลัวผีนะคะ ท่านผู้ชม ทีนี้แอดก็เลยหยุดนะคะ หยุดรอพ่อนะคะ พอหยุดรอพ่อนะคะ ทีนี้พ่อก็เดินมาหาแอดนะคะ ทีนี้แอดก็ยกมือไหว้ท่านนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ยกมือไหว้ท่านนะคะ ทีนี้แอดก็บอกกับท่านว่านะคะ พ่อจ๋า หนูติดหนี้เยอะมากเลยค่ะพ่อ ในความฝันแอดก็จะพูดแบบนี้นะคะ ซึ่งแอดไม่ได้ขอตัวเลขกับพ่อนะคะ แอดก็จะบอกพ่อแบบนี้นะคะ พ่อคะ หนูติดหนี้เยอะมากเลยค่ะพ่อ ก็จะพูดบอกพ่อประมาณนี้นะคะ ทีนี้พ่อก็มากอดแอดนะคะ แอดก็กอดพ่อนะคะ หัวแอดก็จะอยู่ตรงคอพ่อนะคะ ทีนี้แอดก็กอดพ่อนะคะ พ่อก็กอดแอดนะคะ ทีนี้อุ้ยแอดก็คิดถึงพ่อนะคะ ในความฝันแอดก็จะร้องไห้นะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็พูดไปก็จะเนาะคิดถึงพ่อเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม อยากจะร้องไห้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแอดก็คิดถึงท่านจริงๆ นะคะ ท่านผู้ชม ทีนี้พ่อก็กอดแอดไว้อย่างแน่นเลย แอดก็กอดพ่อนะคะ ทีนี้พ่อก็พูดบอกแอดนะคะ ท่านผู้ชม พูดบอกเป็นตัวเลขนะคะ ซึ่งแอดไม่ได้ขอตัวเลขกับพ่อนะคะ แอดแค่พูดกับพ่อว่า พ่อขา หนูติดหนี้เยอะแยะมากเลยค่ะพ่อ แอดก็จะพูดประมาณนี้นะคะ ทีนี้พ่อก็สงสารแอดเนาะ พ่อสงสารแอด พ่อก็กอดแอดไว้อย่างแน่นเลยค่ะ ท่านผู้ชม พ่อกอดแอดนะคะ ทีนี้ในความฝันนะคะ แอดก็กอดพ่อและแอดก็จะร้องไห้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ทีนี้พ่อก็กระซิบข้างหูแอดนะคะ พ่อบอกตัวเลขนะคะ ในความฝันนะคะ พ่อกระซิบบอกนะคะว่าบอกตัวเลขนะคะ พ่อบอกว่า 93 พ่อจะพูดแบบนี้นะคะ ทีนี้แอดก็ฟังไม่ค่อยถนัด ฟังไม่ค่อยชัดนะคะ แอดก็ถามพ่อว่าอะไรนะคะพ่อ ในความฝันนะคะ ทีนี้พ่อบอกว่า 93 พ่อจะพูดช้าๆ แบบนี้นะคะ ทีนี้แอดก็เลยตีความหมายว่าพ่อต้องบอกหวยแน่ๆ นะคะ ทีนี้ในความฝันแอดก็บอกว่าสาธุค่ะพ่อ สาธุ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภจะได้ปลดหนี้นะคะพ่อ แล้วก็จะได้ทำบุญให้พ่อด้วยนะคะ ในความฝันเนาะ ทีนี้พอกอดพ่อเสร็จพ่อก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะคะ ทีนี้พอกอดพ่อเสร็จทีนี้ก็อยู่ๆ ก็แอดก็ลากให้พ่อขึ้นรถเหมือนเกวียนที่ว่าม้าลากเกวียนนะคะ เหมือนทีนี้แอดก็รุนเกวียน รุนเกวียนให้พ่อขึ้นนั่งบนเกวียนนะคะ เหมือนเกวียนสมัยโบราณนะคะ ท่านผู้ชม ไม่ใช่รถเข็นนะคะ แต่เป็นเกวียนลากกับม้านะคะ ก็จะเห็นแบบนั้นนะคะ ในความฝันนะคะ ทีนี้แอดก็ให้พ่อขึ้นบนเกวียนนะคะ แอดก็ลากให้พ่อ พ่อไปนะคะ ลากเกวียนให้พ่อนั่งนะคะ พอลากไปลากมานะคะ แอดก็สะดุ้งตื่นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แอดก็สะดุ้งตื่นนะคะ ทีนี้แอดก็ทบทวนความฝันนะคะ ทบทวนความฝันว่าแอดฝันเห็นพ่อจริงๆ นะคะ ทีนี้พอแอดตื่นแอดก็ลุกขึ้นมาจดตัวเลขไว้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ จำได้แม่นยำนะคะ ว่าพ่อเอ่ยบอกตัวนี้นะคะ 93 นะคะ พ่อจะพูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าพ่อก็เป็นพูดภาษาไทยไม่เป็นเนาะ เพราะว่าคนสมัยก่อนจะพูดภาษาไทยไม่เป็นนะคะ พ่อก็ไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ พ่อก็จะพูดว่า 93 นะคะ ซึ่งแอดก็คิดว่าพ่อต้องให้โชคแน่ๆ นะคะ เพราะว่าแอดก็บอกพ่อว่าแอดติดหนี้เยอะมากๆ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์ใช้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็กรีดยางก็ยางไม่ค่อยออกนะคะ ก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ถูกหวยก็ถูกนิดๆ หน่อยๆ ก็พอได้ใช้นะคะเนาะ ยังไม่เคยถูกเยอะกับเขานะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งในความฝันแอดก็คิดว่าท่านต้องให้โชคนะคะ ก็ทีนี้แอดก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ได้รับฟังกันนะคะ เผื่อว่าความฝันของแอดจะเป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกันนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวเลขความฝันของแอดนะคะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นให้ดูนะคะ ความฝันของแอดนะคะ ท่านผู้ชม ที่พ่อบอกเมื่อคืนนะคะ พ่อกระซิบบอกข้างหูแอดนะคะ ซึ่งแอดไม่ได้ขอตัวเลขกับท่านนะคะ แอดแค่บอกว่าแอดติดหนี้เยอะมากๆ ค่ะพ่อเนาะ แอดก็พูดประมาณนี้นะคะ แอดเชื่อว่าพ่อน่าจะสงสารแอดนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะจับตัวนี้ที่พ่อให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ถ้าใครชอบก็จัดตามแอดได้นะคะ ถ้าเลขของพ่อออกนะคะ แอดก็จะไปทำบุญให้พ่อนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีตังค์เนาะ ก็พูดเรื่องจริงเนาะท่านผู้ชมเนาะ เรื่องจริงเป็นสิ่งที่ไม่น่าอายนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ ถ้าจับ 3 ตัวก็ 903 นะคะ เพราะว่าพ่อบอกว่า 90 แล้วก็ 3 ทีหลังนะคะ 903 นะคะ แล้วก็ตัดเล่นจะมี 9339 9009 แล้วก็ 0330 นะคะ แต่ตัวที่เน้นที่สุดน่าจะเป็น 9339 นะคะ เพราะพ่อบอกว่า 93 นะคะ ถ้าภาษาทางบ้าน 93 น่าจะเป็น 93 นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเอา 3 ตัวก็ต้องเอา 903 นะคะ เนี่ยนะคะ ตัวเลขความฝันก็ได้มาแค่เม็ดเดียวนะคะ สำหรับ 3 ตัวนะคะ แล้วก็ 2 ตัวแอดก็เน้นให้ 9339 นะคะ ซึ่งจะตรงกับเลขของหลวงพี่ที่ให้นะคะ 03 นะคะ 03 นะคะ อาจจะมีลุ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเลขตรงกับหลวงพี่นะคะ ที่ให้โชคงวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ก็แล้วแต่บุญวาสนาที่พ่อจะให้นะคะ แต่แอดเชื่อว่าพ่อจะให้แอดแน่ๆ นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าพ่อจะไม่ทิ้งลูกตัวเองนะคะ ท่านผู้ชม พ่อสงสารลูกนะคะ ก็เลยให้ 3 ตัวนี้มานะคะ วันนี้ก็หาซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าหาไม่ได้นะคะ ไม่มีตัวนี้ตัวที่เราจะซื้อนะคะ หายังไม่เจอนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพยายามหาซื้อให้ได้นะคะ อย่างน้อยๆ ก็ได้สักสองใบสองชุดเนาะ หนึ่งชุดสองใบเนาะ 903 นะคะ ท่านผู้ชม เผื่อว่าพ่อจะให้รางวัลที่ 1 นะคะ ท่านผู้ชม โอ้โห ถ้าถูกรางวัลที่ 1 นะคะ แอดก็จะจัดทำบุญ 100 วันให้กับพ่อจริงๆ เลยค่ะ ท่านผู้ชมเนาะ ถ้าพ่อให้ถูกนะคะ ถ้าให้ถูกรางวัลที่ 1 นะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเข้าสองตัวก็จะไปซื้อสังฆทานนะคะ แล้วก็จะไปทำบุญให้พ่อนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้พ่อนะคะ ถ้าเข้าสองตัวนะคะ เนาะ สองตัวสามตัวนะคะ ถ้ารางวัลที่ 1 แตกนะคะ ก็จะทำบุญ 100 วันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเลขความฝันของแอดเป็นตัวเลขที่ใช่ และก็โชคดีไปด้วยกันในงวดนี้นะคะ พ่อเนาะ ขอให้พ่อดลจิตดลใจผลักดันให้ช่องละออง Channel แล้วก็ตัวเลขที่พ่อให้ในวันนี้ เป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีเฮงๆ รวยๆ ยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะพ่อ แล้วก็ขอให้ FC ทุกท่านที่ได้ติดตามช่องละออง Channel นะคะ และได้ดูคลิปความฝันของแอดในคลิปนี้นะคะ จงโชคดีเฮงๆ รวยๆ ไปกับตัวเลขของพ่อนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ